สวัสดีครับพี่ๆนะครับท่านผู้ชมและผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ในช่วงของเครื่องรางจริงนะมีแต่เครื่องรางเลย <laughs> นะครับ ด้านหน้าที่เห็นนี้จะเป็นเครื่องรางนะครับ เป็นแม่หม่อมกวักนะครับ เป็นแม่หม่อมกวักแกะจากไม้นะฮะนี่ผมไม่ทราบปีนะพอดีผมได้มานะเห็นแล้วแหมสวยดีก็เลยเช่ามานะครับ ก็เพื่อจะมีพี่ๆที่สนใจอยากจะเช่าต่อนะครับนี่ฮะ วันนี้นะครับ นี่คือแม่หม่อมกวักนะครับ แม่หม่อมกวักแกะจากไม้มงคล ของพระอาจารย์นะครับเนี่ยมีพระอาจารย์ประสูตินะครับ วัดในเตาจังหวัดตรังนะครับ ของพระอาจารย์ประสูติวัดในเตาจังหวัดตรังนะครับ เป็นแม่หม่อมกวัก หม่อมกวักนี้มีพุทธคุณโชคลาภเมตตามหาเสน่ห์นะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ค้าขายนะครับ เป็นเครื่องรางที่คลาสสิกแล้วก็เป็นวิชาชั้นเอกของภาคใต้เลยก็ว่าได้นะครับ มีความนิยมมากนะครับนะพระอาจารย์ประสูติท่านเป็นผู้ที่สืบทอดวิชานะครับ สืบทอดวิชา อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าเป็นเส้นผมของใครเนาะแต่ว่าติดมากับพระนะครับนะเพราะว่าพระโปรชัวก็จะติดมาด้วยนะครับนี่ฮะ แม่หม่อมกวักนะครับ ว่ากันว่าตามประวัติเนี่ยแม่หม่อมกวักก็น่าจะเป็นลูกสาวของพระฤาษีนะประมาณนั้นนะครับ มีคนรักคนหลงคนรักใคร่เอ็นดูมากมายนะครับ ก็เลยสื่อออกมาในรูปแบบของวัตถุมงคลนะครับสวยงาม นี่ฮะ สื่อออกมาในรูปแบบของวัตถุมงคล ผมว่าเขาทำละเอียดทำสวยนะดูสิครับ น่าจะใช้เครื่องแกะอย่างสวยงามเลยนะครับเนี่ยฮะ แกะจากไม้มงคลนะแต่ไม่รู้ว่าไม้อะไรนะครับ เนี่ย สวยงามนะครับ คล้ายๆนางกวักนะครับ แต่ไม่ใช่แม่นางกวักนะครับ อันนี้เป็นหม่อมกวักนะครับแม่หม่อมกวักนะครับ นะครับดูครับไม่ใหญ่มากนะพี่ๆนะครับ ขนาดไม่ใหญ่นะครับ ถ้าเลี่ยมนะห้อยคอเนี่ยพอดีเลยนะครับ หรือไม่ก็เอาไปเลี่ยมแล้วก็ไปตั้งไว้ที่ร้านค้าร้านขายเนี่ยโอ้ดีเลยนะครับ เพราะว่า เหมาะเลยนะครับ ชื่อก็งามนามก็มงคลนะครับ แม่หม่อมกวักนะครับ กวักโชค กวักลาภกวักทรัพย์นะครับ ค้าขายก็กวักลูกค้านะครับ แต่ว่าทำงานราชการนี่กวักงานเข้าหาตัวนี่ก็น่าจะดีนะครับ เจ้านายจะได้รักใคร่เอ็นดู <laughs> ใช่ไหมครับพี่ๆ <laughs> ถ้าทำงานหนักเนี่ยโอ้ยเจ้านายรักใคร่เอ็นดูนะครับ ต้องกวักงานมาเยอะๆนะครับ คนขยันนะครับ ตำแหน่งหน้าที่การงานก็จะเลื่อนก็จะขยับขึ้นไปนะครับ <laughs> นี่ ดีไหมพี่ๆผมว่าอย่างนั้นนะ นะครับ เจ้านายเห็นก็จะได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์เงินเดือนให้ประมาณนั้นนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อนะครับพี่ๆเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ นี่ กวักโชคลาภกวักทรัพย์นะครับ มีเมตตามหาเสน่ห์นะครับถือได้ว่าเป็นเครื่องรางชิ้นเอกเลยนะครับ นี่ครับ ไม่ใช่ว่าใครจะสร้างก็สร้างได้ไม่ใช่นะครับ ต้องได้ร่ำเรียนวิชามานะครับ ถึงจะสามารถที่จะ รังสรรค์วัตถุมงคลมาให้ลูกศิษย์ลูกหาได้เช่าบูชานะครับ นี่ ต้องเก่งนะครับ ท่านอาจารย์ประสูติผมเชื่อว่าพี่ๆหลายท่าน ก็ต้องรู้จักท่านนะครับ เพราะว่าท่านเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงนะครับ สวยงามนะครับนี่ครับ ไม่ได้แตกหักไม่ได้ชำรุดนะครับ ไม่ได้แตกหักไม่ได้ชำรุดสวยงามมากนะครับ ผมจับนี่ระวังมากๆนะครับ <laughs> เพราะว่าบางเนาะตรงคอเนี่ย บางนะครับ คอบางมากนะครับ แม่นะครับ แม่หม่อม ผมต้องไปกู้เงินซื้อโทรศัพท์ใหม่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> กล้องไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ฮะ นี่ครับนะครับ สวยงามนะนี่เนี่ยเห็นไหมครับ เอาละครับ ถ้าชอบก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ 064-7744808 เป็นเบอร์โทรของผมเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็น ID Line ด้วยนะครับ ก็ทักกันเข้ามาได้นะครับเผื่อจะมีพี่ๆที่สนใจหรือชอบอยากจะเช่านะครับ ก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ โอเคครับ วันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ